กลิ่นรักแร้เหม็นมีกลิ่นเต่าแล้วก็มีเหงื่อเยอะมาดูวิธีเคล็ดลับง่ายๆค่ะสวัสดีค่ะครอบครัวลอยสนั่นค่ะวันนี้เพนก็จะมีวิธีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมาฝาก เอฟ ซี ค่ะแค่หลอดเดียวก็ดับกลิ่นเต่าของเราได้ดีเลยค่ะวันนี้ค่ะเพนมีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมาฝาก เอฟ ซี ค่ะมียาสีฟันหลอดเดียวก็ดับกลิ่นเต่าของเราได้ค่ะสามารถใช้ได้ สองถึงสาม ครั้งต่อวันเลยค่ะ ไปดูวิธีขั้นตอนในการทำเลยนะคะ ก่อนเราจะนำยาสีฟันมาขัดมาถูนะคะสมมติว่าหลังมือของเราเป็นรักแร้ใช่ไหมคะเราจะใช้น้ำ แบบนี้ค่ะอาบน้ำซะก่อนนะคะพอเราให้รักแร้ของเราเปียกแล้วค่ะง่ายๆค่ะเราก็จะนำยาสีฟันมาถูหรือมาทาหรือมาแช่ไว้หมักไว้ได้เลยนะคะเราจะใช้ยาสีฟันที่เราชอบได้เลยนะคะเราก็จะใช้เยอะหน่อยค่ะยาสีฟันแบบนี้นะคะพอบีบแล้วค่ะเราก็จะขัดถูตรงรักแร้ของเราได้เลยนะคะ ขัดเบาๆค่ะ พอเวลาเขาขัดแบบนี้แล้วว่าจ้ารักแร้ของเราก็จะขาวขึ้นค่ะขาวขึ้นแล้วก็มีกลิ่นหอมช่วยลดกลิ่นอับแล้วก็กลิ่นไม่พึงประสงค์กลิ่นรักแร้กลิ่นจักแร้เหม็นน่ะนะจ้าได้เลยค่ะเราสามารถ ทำแบบนี้ได้ถึงสามครั้งต่อวันหรือว่า สองถึงสาม ครั้งเราอาบน้ำตอนไหนทำแบบนี้ได้เลยนะคะเอามาเฮ็ดแบบนี้ได้รสจ้าพี่น้องค่ะกินยาสีฟันของเฮาแบบใดเนาะค่ะเรามักแบบไหนเราชอบแบบไหนกลิ่นยาสีฟันอะไรสามารถมาทำได้แบบนี้เลยนะคะ ตอนนี้ก็เย็นจ้อยจ้อยแล้วจ้าพี่น้องจ๋าเห็นไหมค่ะ อาบน้ำแบบนี้ค่ะเราจะทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีหรือว่าจนกว่าเราจะอาบน้ำเสร็จเสร็จภารกิจทุกอย่างค่ะไม่ว่าจะแปรงฟันถูสบู่สระผมค่ะพอทาแบบนี้เสร็จหรือว่าหมักไว้แบบนี้เสร็จสามารถทิ้งไว้ได้เลยนะคะ อันนี้เพ่นกับมะคัดให้เบิ่งซื่อๆเนาะจ้าเนาะอันนี้สมมติว่าหลังมือเขาเป็นจักแร้เนาะจ้านี่ค่ะแบบนี้ค่ะแล้วก็จะถูแล้วก็สังเกตเบิ่งนะจ๊ะว่ายาสีฟันเขาก็จะเป็นสมุนไพรหลากหลายที่เราชอบเนาะที่เพิ่นเฮ็ดมาเนาะค่ะเราจะมานำถูแบบนี้ค่ะ ตอนนี้หลังมือข่อยก็เย็นจ้อยจ้อยเลยจ้ะพี่น้องจ๋าเบิ่งนี่เบิ่งนี่ <laughs> หอมหอมเด้อค่ะเด้อ อ่าเรามีรักแร้เหม็นหรือกลิ่นเหม็นค่ะพอเรามีกลิ่นแบบนี้ค่ะเขาจะติดเสื้อผ้าของเราก็จะมีกลิ่นเหม็นค่ะบางคนก็ใส่อันนั้นอันนี้แล้วก็ยังบ่ยังบ่หายเลยค่ะเราก็จะลองใช้วิธีนี้ดูค่ะเพื่อลดกลิ่นของรักแร้ของเราได้ ไม่มากก็น้อยนะคะหรือบางท่านก็ลดได้เลยเด้อจ้าส่วนมากเพ่นเห็ดเพ่นกะสิคัดคัดทูๆตามรักแร้แบบนี้เนาะค่ะ ขัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ห้าถึงสิบ นาทีเพนก็จะทิ้งไว้นะคะ แล้วก็จะอาบน้ำสระผมแปรงฟันปกติของเราได้เลยนะคะ จากนั้นค่ะ ห้าถึงสิบ นาที หรือว่าเฮาสิ ออกจากห้องน้ำแล้วเนาะค่ะ พูดง่ายๆนะคะ เราก็จะล้างเลยค่ะ แบบนี้ด้วยจ้ะ ล้างให้สะอาด ใครจะเอาสบู่ฟอก หลังจากนี้ก็ได้หรือไม่ฟอกก็ได้ค่ะ ง่ายๆจ้ะพี่น้องจ้าเบิ่งไหมแบบนี้เสร็จแล้วค่ะหอมห่วยห่วยเนาะตามกลิ่นตัวของเราก็จะมีกลิ่นหอม กลิ่นหอมของยาสีฟันนะคะ ใครจะใช้ยาสีฟันยี่ห้อไหนชนิดไหนได้เลยค่ะ ตามที่เราแปรงเลยนะคะ หอมจ้ะแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย แล้วก็ยาสีฟันก็จะช่วยให้รักแร้ของเราขาวขึ้นค่ะ เพ่นคิดว่าคลิปนี้สิบ่มีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ไปลองทำกันดูนะคะ มีกลิ่นหอมด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากนะคะ สวัสดีค่ะ